ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยมัดรวมของน้องลูกแก้วพาปัง วันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกหก แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด สาม กับ สอง ฟัน สาม เจาะ สาม สอง สาม สี่ และ สอง สี่ ชุด สาม ตัวหมุน สี่ สาม สอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยน้องลูกแก้วพาปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ